เฮาก็ต้องรอให้เวลาเหมาะสม ว่ามันเป็นตาไปบ่ ถนนหนทางมันเป็นแบบใด เพราะว่าเฮาไปมันไกล เฮาบ่ได้นอนอยู่หั้น เฮาก็ต้องไปกลับ ถ้าว่าสาวบุญแล้วนาแล้ว เว้าหั้นแหละ เฮาไปคนเดียว แม่ย่าแม่ญิงเนาะ มันบ่คือผู้ชายเด้ ผู้ชายเพิ่นไปทางใดมันก็สะดวกสบาย แม่นอยู่ เฮามีรถใหญ่ก็ได้ บางครั้งเนาะ ตีนรถรั่วซี้ เฮาไปเฮ็ดอยู่ผู้เดียว เฮาอยู่กลางทางป่าแบบน่ะ มันก็ย้านได้ ไปจอดรถอยู่บ่มีไผ คันเฮาไปกับลูก ตีนรถรั่วเนาะ ลูกเฮา เฮาก็อยู่เป็นหมู่กันได้ สบายดี สบายดีพี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนเนาะ พ้อกันคือเก่าคือเดิมกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันมื้อนี้อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย ฝนตกเบิดคืน คืนนี้ ตื่นมายังบ่เซาอยู่ ยังรินอยู่ตอนนี้ มื้อนี้สาวบุญคือสิบ่ได้ไปไส มื้อนี้คือสิพักผ่อน ถ้าว่าฝนห้วยจักหน่อยว่าสิออกไปนา ว่าซั่น ไปเบิ่งก่อน ว่าทางเพิ่นดำนาดำฮอดไสแล้วเนาะ ฝนตกอีหลีพี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกเบิดคืนนี่เด้ คืนนี่ โอ้ โจกลงแฮงซ้ำ ฝนตกก็ได้ สาวบุญก็เลยว่า เอ้า พักผ่อนซะ บ่ไปไสดอกว่าซั่น ให้มันแดดมันหยังก่อนสิออกไป ถนนหนทางก็เปอะเปื้อน อีกอย่างก็ไปคนเดียวแน่เนาะ มื้อนี้พ้อกันกับสาวบุญก็บ่ทันออกไปไสพี่น้องเอ้ย ก็เลยมี สาวบุญสิมา มีอยู่เรื่องหนึ่งเนาะ มีเรื่องของบ้านน้องอาเบยนี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวบุญสิมาอธิบายให้ทาง FC เฮาได้เข้าใจเพิ่มเติมอีกเทื่อหนึ่ง ว่าสาวบุญก็เคยเว้าไปหลายเทื่อแล้วเนาะ เรื่องบ้านน้องอาเบย เดี๋ยวจักหน่อยก่อน เดี๋ยวสาวบุญสิครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง สาวบุญให้เบิ่งบรรยากาศก่อน บ่กล้าย่างออกไปเลยเด้นี่ เพราะว่าย้านโทรศัพท์เปียก ย้านไมค์เปียก ฝนตก ตอนนี้มันเริ่มอยากหยุดแล้ว เดี๋ยวถ้าว่านั่น เดี๋ยวสาวบุญสิออกไปนา ตกบ่ตกซื่อๆ ได้ลมพร้อมมึงเนี่ย ใบมะม่วงหล่นนี่ ว้าย คันสิกวาดจูดก็บ่ไหม้ได้ มันยังเหลืองอยู่ ฝนก็ตก เครือหมากอึพี่น้อง อยากตัดถิ่ม อยากไว้ใส่แกงหน่อไม้แน่ เมื่อคืนนี้ก็แกงหน่อไม้ ผักกะเพรา หมากเผ็ดกำลังงามขึ้น สาวบุญใส่ปุ๋ยมื้อนะ ตอนนั้นหมากหล่นหล่นพี่น้องเอ้ย หมากมันหล่นกองอยู่ใต้ขี้ดินหั่น สาวบุญก็เลยเอาปุ๋ยใส่แล้วก็คูนเอาขี้ดินคูนเหง้ามัน มันก็เลยเขียวขึ้นมาอีก หญ้าก็หลายซ้ำ มันบ่ เดี๋ยวสิซื้ออันมีดอิโต้โง่ๆ มาสับๆๆๆ ออก โอ้ ต้นหมากเผ็ดกำลังเป็นหมากได้หาจี้อยู่พี่น้องพุ้นเด้ กำลังงามเห็นบ่ พอได้กิน ทางพุ้นบ่กล้าย่างออกไปเลยบ่ ทางพี้ พี้กะดอกดาวเฮืองพี่น้องเอ้ย ค่ะ ฝนตกแฮงหลายล้มเบิดเลยอะ เป็นป่า มีหมามาควัดอยู่นี่นะ เบิ่งแน่ โอ้โธ่ สาวบุญบ่สามารถที่สิเสียได้ ซื้อมีดอิโต้โค้งมาสับๆๆ ออก อันนี้ก็ต้นมะเขียบที่ว่าสิหลกออกไปปลูกนาอยู่ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นล่ะ ผัก ฝนมันตกแฮงหลาย สาวบุญก็ได้ ยังบ่ได้ออกไปนาอยู่ ฝนมันตกแฮง เฮือนก็รั่ว เอากระโต่ง เอากระซ้ำโต่งสุดแรงอยู่ทางในค่ะ ซึมซ้ำดอกน้ำสร้างนี่พวกนี้ ซุบอยู่ ซับอยู่ก็แต่เช้า ซับมันก็บ่แห้ง เพราะว่าฝนมันตกแฮงหลาย โอ้ ฝนตกใส่ อันนี้ก็เดี๋ยวก็มันแห้งจั่งสิเช็ดมัน เบิ่ง สาวบุญสิให้เบิ่งต้นมะม่วงก่อน สาวบุญกล้าไว้พี่น้องเด้ บุญกล้าไว้ งามเลยเด้ ขึ้นเลยเด้นี่ เนี่ย สาวบุญกล้าต้นมะม่วงมัน มีเขาเจ้าสั่งให้กล้าให้นะ แล้วเขาเจ้าอยากซื้อ กำลังขึ้น เลยกล้าบอก โอ้ หมานี่ก็จงฮองอีหลี นี่มาควัดน่ะ ขาดเบิดอันนี้ โอ้ย เนาะ ต้นหมากม่วง จักสิเป็นจั่งใดแล้ว ว่าสิเอาออกแต่ฮ่มนี่ก็ยังบ่ได้เอาออก ต้นหมากม่วงมัน โอ้ ฝนตกนี่น้องเอ้ย ผู้ <laughs> ฝนรั่ว เมื่อคืนนี่นอนบ่เป็นหลับเป็นตื่น ผู้ทางพุ้นก็พาเข้าเปียกเบิด นะ เด้ เพิ่นพาเข้า เห็นบ่ ฝาเฮือนเปียกนะ เปียกเบิดเลยนะ พาลงลุ่ม ผู้ก็ซ้ำโต่งไว้อยู่ทางในผู้ ฝนตกทั้งลมมันก็เลยเฮ็ดให้เฮือนเปียกเฮือนรั่วพี่น้องเอ้ย มานั่งอยู่ก่อนบัดนี้ เลาะเบิ่งแล้วฝนมันตกเลาะบ่ได้ ຝົນຕົກแฮงเบิดคืนพี่น้องเอ้ย มานั่งอยู่นี่ก่อน ก็เลยมีของสิมาให้ FC เฮาเบิ่งเนาะ สาวบุญซื้ออันนี้พี่น้อง ซื้อกาแฟ กาแฟปรุงสำเร็จรูป กาแฟผัก เพิ่นว่าเพิ่นโฆษณานี่ โอ้ กินเซาปวดแข้งปวดขา ปวดหั่นปวดนี่ กินก็เซาเพิ่นว่า สาวบุญก็เลยสั่งมา สิไปให้ป้าลาวกินเบิ่ง ลาวมักปวดข้อปวดแขนนี่นะ นี่ลาวปวดลาวว่า ก็เลยสั่งมาให้ลาวกินเบิ่ง มีอยู่ 30 ซอง สิให้ลาวกินเบิ่ง ถ้าว่าลาวเซาปวดเลย สาวบุญสิมาบอก FC ว่า โอ้ กาแฟนี่ดี คือเขาโฆษณาขายอีหลี ถ้ามันดีแล้วสาวบุญสิมาบอก FC ว่า โอ้ ดีอีหลี เพิ่นโฆษณาขายดีเด้พี่น้องเอ้ย กาแฟนี่เนาะ เดี๋ยวสิลองไปให้ป้าลาวกินเบิ่ง แต่ว่าสาวบุญนั้นบ่ได้กินกาแฟมาโดนแล้วพี่น้อง สาวบุญก็เลยบ่อยากกินอีก แต่ว่าเพิ่นว่ากาแฟนี่มันเพื่อสุขภาพ บำรุงกระดูก บำรุงโลหิต บำรุงหลายสิ่งหลายอย่างเพิ่นว่า ก็เลยสิซื้อมาให้ป้าลาวกินเบิ่ง ถ้าว่าป้าลาวบ่ปวดแข้งปวดขา หรือว่าปวดแขนลาวก็ถือว่าดีคือเพิ่นว่าอีหลีอะเนาะ วันนี้ก็เข้าเรื่องเข้าราวพี่น้องเอ้ย เรื่องเฮือนของน้องอาเบยเนาะ ช่วงนี้ก็ฝนตก คือสาวบุญเว้าไปแหละพี่น้องเอ้ย FC เพิ่นก็มีหลายคนเนาะ เพิ่นก็ติดตามสาวบุญหั้นแหละ เพราะว่าสาวบุญเคยไปแจ้งไว้แล้ว เรื่องเฮือนของน้องอาเบย แล้วเฮาก็ตกลงกับช่างแล้วว่าสิเฮ็ดในราคา 20 ล้าน สาวบุญก็ได้ไปแจ้งไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ สาวบุญก็ ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็บอกแล้วว่าเพิ่นสิเฮ็ด แต่เพิ่นก็ต้องรอ หรือว่าสาวบุญก็ต้องว่าให้นาแล้วก่อน ให้นาแล้วก่อน เพราะว่าตอนนี้สาวบุญไปคนเดียวบ่ได้ เพราะว่าลูกน่ะไปดำนา สาวบุญต้องไปคนเดียวใกล้ๆนี่ได้ เส้นทางพุ้นน่ะมันไกลเหลือเกิน 100 กว่ากิโลเพื่อฮอดพุ้นน่ะ สาวบุญขับรถไปบ่ไหว อีกอย่างเฮาเป็นแม่ย่าแม่ญิงไปคนเดียว มื้อนี้ FC เพิ่นก็ถามเนาะ สาวบุญก็เข้าใจ FC อยู่ เพราะว่าเพิ่นติดตาม เพิ่นก็ฮักน้องอาเบยหั้นแหละ เพิ่นก็อยากให้สาวบุญนี่ สาวบุญมื้อใดสิไปเฮ็ดเฮือนน้องอาเบย ลืมแล้วบ่ สาวบุญบ่ได้ลืมพี่น้องเอ้ย สาวบุญบ่ได้ลืมดอก สาวบุญก็คุยกับทางผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ ผู้ใหญ่เพิ่นก็ว่าสิเฮ็ดนั่นแหละ สาวบุญก็เข้าใจเนาะ เข้าใจทาง FC ทุกคนที่เพิ่นคอยติดตาม เพราะว่าเพิ่นก็เห็นอันทางเฮือนบ่าวแก้วใกล้สิแล้วแล้วนะ เพิ่นก็เลยถามสาวบุญนั่นแหละ สาวบุญก็ดีใจนำที่เฮือนบ่าวแก้วลาวสิแล้วเนาะ ลาวแล้วก่อน ลาวก็ได้อยู่ก่อน เฮาแล้วนำหลังก็ได้อยู่นำหลัง สาวบุญก็ ໃຫ້ສາວບຸນແລ້ວວຽກທາງບ້ານກ່ອນ ເຮົາຈັ່ງຊິໄດ້ໄປ. ສາວບຸນເຄີຍເວົ້າໄວ້ແລ້ວຫຼາຍເທື່ອແລ້ວເນາະ FC ເພິ່ນກະຢາກຮູ້ຢາກເຫັນວ່າຊິເຮັດແທ້ບໍ່ ຫຼືວ່າມາຕົວະບໍ່. ບໍ່ໄດ້ຕົວະດອກ ເພາະວ່າຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກະໄດ້ເວົ້າແລ້ວ ເຮົາກະເຄີຍແຈ້ງໄປແລ້ວ ເຮົາກໍຕ້ອງລໍໃຫ້ເວລາເໝາະສົມ ວ່າມັນເປັນຕາໄປບໍ່ ຖະໜົນຫົນທາງມັນເປັນແບບໃດ ເພາະວ່າເຮົາໄປມັນໄກ ເຮົາບໍ່ໄດ້ນອນຢູ່ຫັ້ນ ເຮົາກໍຕ້ອງໄປກັບ. ຖ້າວ່າສາວບຸນແລ້ວນາແລ້ວ ເຮົາກໍຕ້ອງອາດຊິໄດ້ພັກຢູ່ທາງພຸ້ນນຳ ແຕ່ເຮົາໄປພັກຄົນດຽວມັນກະບໍ່ຄັກ ມັນກໍຕ້ອງລໍໃຫ້ລູກແລ້ວວຽກກ່ອນ. ຖ້າວ່າເຮົາມີເວລາເໝາະສົມແລ້ວ ເຮົາຈັ່ງໄປ. ກໍຢາກໃຫ້ທາງ FC ເຂົ້າໃຈທາງສາວບຸນນຳເນາະ ເຂົ້າໃຈສາວບຸນນຳແດ່ເດີ ທາງ FC ກໍໄດ້ ສາວບຸນນະເຂົ້າໃຈ FC ຢູ່ ວ່າເພິ່ນຢາກໃຫ້ນ້ອງອາເບີຍນະໄດ້ເຮືອນ ກໍໃຈເຢັນໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ລໍຄອຍໄປຫັ້ນລະ ໄດ້ເຮັດຢູ່ດອກ ຄ່ອຍເປັນຄ່ອຍໄປ. ກະແມ່ນຢູ່ວ່າ ໂອ້ຍ ສາວບຸນມາແຈ້ງໄວ້ແລ້ວ ຄືບໍ່ເຫັນມາເຮັດວ່າຊັ້ນ ບໍ່ແມ່ນຕົວະບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຕົວະດອກ ໄປເຮັດຢູ່. ສາວບຸນກະທຳຕາມທີ່ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນບອກ ແລ້ວຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກະເປັນຫ່ວງສາວບຸນ ແລ້ວເພິ່ນກະບໍ່ຢາກໃຫ້ສາວບຸນໄປຄົນດຽວ. ເພິ່ນບໍ່ຢາກໃຫ້ສາວບຸນໄປຄົນດຽວ ເພາະເສັ້ນທາງມັນໄກ. ເພິ່ນກະວ່າ ລໍໃຫ້ແລ້ວນາກ່ອນກະໄດ້ວ່າຊັ້ນເນາະ. ສາວບຸນກະເລີຍວ່າ ເອົ້າ ບໍ່ເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າວ່າບຸນຮອດຍອດກ້ຽວກໍຄືຊິໄດ້ໄປພໍ້ກັນເນາະ. ເພິ່ນກໍວ່າເຫັນແມ່ນ້ອງອາເບີຍມາແລ້ວເດີ ສາວບຸນເອີຍ ມາຢູ່ກັບພໍ່ລາວແລ້ວ. ກໍດີໃຈທີ່ວ່າມີແມ່ມີພໍ່ໄປຢູ່ນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືຊິແລເຫັນບໍ່ ສາວບຸນນັ່ງຢູ່ຊີ້ກໍຝົນຕົກບໍ່ໄດ້ຂາດສາຍໄດ໋ນີ້ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກຈາກຈາກຢູ່. ສາວບຸນຢາກອອກໄປນາກໍຍັງອອກບໍ່ໄດ້ເລີຍມື້ນີ້ຫາ. ສາວບຸນຢາກເອົາແນວກິນອອກໄປສົ່ງທາງລູກດຳນາ. ເຮົາເປັນຊາວນາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກໍຕ້ອງເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ. ຝົນມັນຕົກແຮງພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊີ້ແຫຼະນີ້ ນັ່ງຢູ່ຊີ້ກະ ສາວບຸນກໍຢູ່ເຮືອນ ມັນກໍຕົກແຮງເດ້ພຸ້ນນະ ຈາກໃຫ້ບໍ່ ມັນສາດມານີ້ ສາວບຸນກໍຊິໄດ້ປົບຄືກັນແຫຼະນີ້. ຕຽມໂຕວ່າຊິອອກນາເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາວບຸນນີ້ເນາະ. ຕຽມໂຕວ່າຊິອອກໄປນາ ແຕ່ວ່າຝົນຕົກແຮງຫຼາຍກະສາວບຸນກະຊິຟັງເບິ່ງກ່ອນ ຊິຟັງເບິ່ງກ່ອນວ່າມັນຊິເປັນຕາໄດ້ໄປບໍ່. ຕອນນີ້ມັນພຸ້ນ ນ້ຳຊິຖ້ວມເຮືອນເບິດແລ້ວນະ ສາວບຸນຢູ່ເຊັດນ້ຳຢູ່ເຮືອນກໍພໍແຮງມື້ນີ້ຫາ ເພາະວ່າຝົນມັນຕົກ. ໂອ້ ຕອນນີ້ກະ 9 ໂມງລະ ຕອນນີ້ກໍໄດ້ເນາະ.
ตอนนี้มัน 9 โมงแล้ว สาวบุญก็อยากไปอยู่พี่น้องเอ้ย ให้รอให้โอกาสมันเหมาะสมก่อน เพราะว่าเฮาไปทางนั้นน่ะมัน ทางก็มันยาก อย่างมันก็ไกล คือสาวบุญเว้าหั้นแหละ เฮาไปคนเดียวแม่ย่าแม่ญิงเนาะ มันบ่คือผู้ชายเด้ ผู้ชายเพิ่นไปทางใดมันก็สะดวกสบาย แม่นอยู่ เฮามีรถใหญ่ก็ได้ บางครั้งเนาะ ตีนรถรั่วสิ เฮาไปเฮ็ดอยู่ผู้เดียว เฮาอยู่กลางทางป่าแบบนะ มันก็ย้านได้ไปจอดรถอยู่บ่มีไผ คันเฮาไปกับลูก ตีนรถรั่วเนาะ ลูกเฮา เฮาก็อยู่เป็นหมู่กันได้ ถ้าว่าตีนรถเฮารั่วอยู่กลางทาง โอ้ย สาวบุญรับรองว่าสาวบุญสินั่งไห้อยู่หั่นเลย บ่ฮู้สิเฮ็ดเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> จั่งใดสาวบุญก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ FC ทุกคนที่คอยให้กำลังใจสาวบุญเด้อเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สาวบุญเข้าใจ FC ทุกคนที่ติดตามสาวบุญมาเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สาวบุญก็ขอบใจที่ให้กำลังใจสาวบุญ แล้วก็ FC ก็เห็นใจสาวบุญนำแน่เด้อเนาะ สาวบุญแฮ่งอยากไปพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณทั้งเอื้อยทั้งอ้าย แล้วก็ทุกๆคน ทั้งแม่ที่เพิ่นคอยให้กำลังใจ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณทั้งเอื้อยที่ว่าเพิ่นมอบเวียกมอบงานให้สาวบุญเรื่องเฮือนของน้องอาเบยเนาะ ลุ้นไปนำกันพี่น้องเอ้ย พุ้นแหละ แล้วดำนา เบิดเดือนนี้ แล้วบ่แล้วก็ยังจักหน่อยพี่น้อง ถ้าว่าได้ดำทุกมื้อเนาะ เฮาก็สิได้ไปแน่นอน ลุ้นไปนำกัน สาวบุญก็จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย คือสาวบุญได้แจ้งไปแล้วหั้นแหละเนาะ แต่ว่าถ้าค่าไฟแน่ ที่สาวบุญแจ้งไปหั้นแหละ สิซื้อไม้แน่ แต่ตอนนี้มันไปซื้อบ่ได้ ต้องรอให้ฝนมันจางก่อน แล้วก็ให้ลูกแล้วนาก่อน โอ้ย คันตาพี่น้องเอ้ย <laughs> คันเดียดๆ เข้า ขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> มื้อนี้พักผ่อนอยู่เฮือนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ถ้าว่าสาวบุญเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC ป้าลุงเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ขอบุญขอบคุณหลายๆ ที่คอยให้กำลังใจมาโดยตลอด เบิ่งแน่พี่น้อง เดี๋ยวสาวบุญสิกลับกล้อง โอ้ ฝนมันตกมา ตกคักตกแน่อะดีได๋ โอ้ เบิ่งแน่ เฮือนสาวบุญน่ะ รั่วบ่แล้วทางในพู้น โอ้ย กะบาปเด้ แม่พระมาทางนี้แฮงคักได้นี่ มาข้างนี้แฮงคักและเปียกบ่แล้วเฮือนสาวบุญ บ่อนอันนี้ บ่อนที่มันต่อนี่ นี่บ่อนนี่ โอ้ กะบาปเฮือนเจ้าของพี่น้องเอ้ย เฮือนเฒ่าเฮือนโอละ เอ้า เรื่องเฮือนน้องอาเบยก็คือสาวบุญแจ้งออกไปเด้อพี่น้อง FC เฮาเด้อเนาะ ใจเย็นๆ เด้อเนาะ ติดตาม ถ้าติดตามต่อไปเนาะ FC เพิ่นติดตามสาวบุญมา เพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากเห็นเฮือนน้องอาเบยสิเป็นจั่งใด พี่น้องเอ้ย รอคอยติดตามเบิ่งนำกัน ตอนนี้ฝนตกฝนลง ไปไสมาไสก็ลำบากลำบน โอ้ ไปสมมุติไปฮอดก็ถ่ายคลิปฮอดบ่ได้ซ้ำนะพี่น้องเอ้ย เฮาไปอยู่พุ้นก็ได้ แม้แต่สาวบุญอยู่เฮือนอยากออกนาก็ยังออกบ่ได้ เดี๋ยวนี้น้ำสิท่วมเฮือนละ จั่งใดสำหรับคลิปนี้เนาะ ขอบุญขอบคุณ FC เด้อ ที่คอยให้กำลังใจสาวบุญ ถ้าว่าสาวบุญมาเว้าผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ถ้าว่าเฮาเว้าผิดพลาดประการใดก็ได้ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อเนาะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวบุญขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ตอนนี้ฝนมันก็ตกแฮงอยู่นะ ป้า เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในเฮือนก่อน ไปเช็ดน้ำก่อน บัดนี้น้ำมันผงแฮงแล้ว ฝนมันพะเนาะ ไปแล้วพี่น้อง สำบาย สำบายดี